เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาต้องกลับบ้านแล้วนะครับ อากาศเย็นมากเลย นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูผลประกอบการครับ ก็เป็นปลาหมอช้างเหยียบนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ อ่ะ ปลาหมอช้างเหยียบ นี่นะครับปลาชะโดสองตัว อากาศเย็นมากเลยนะครับ ดูขนาดตัว นี่ฮะ ยาสีฟันคอเกต นี่ เดี๋ยวก็ไปเข้าตู้เย็น ทำกับริมโขง พอได้ให้ที่บ้านทำน้ำพริกนะครับ ชะโดก็เดี๋ยวให้ปู่สอนทำปลาส้ม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปอีกอ่างนึงนะครับ วันสุดท้ายก่อนกลับบ้านตอนเย็น ตอนนี้ก็ลาเพื่อนๆ กับบรรยากาศนี่นะครับ อ่างเก็บน้ำหนองกลาง อากาศกำลังเย็นเลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องจูมงคนริมโขงนะครับ ไว้เจอกันคลิปพรุ่งนี้นะครับ กับดำปลา เดี๋ยวผมจะพาไปอ่าชมบรรยากาศที่อ่างลำตะเพินนะครับ ไปครับเพื่อนๆ ลาไปก่อน สวัสดีครับ